อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้มีเทคนิคดีๆนะครับในเรื่องของการคัด อี คิว แยกนะครับระหว่างมอนิเตอร์กับ EQ หน้า พี เอ นะครับอ่า EQ หน้า พี เอ กับมอนิเตอร์เนี่ยบางทีเรา input channel channel เดียวเนาะเวลาที่เรา EQ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะไปตามกันหมดนะครับทั้งช่อง bus mix เอ่อช่อง bus out นะครับแล้วก็ช่อง main out นะครับทีนี้เราจะทำยังไงเราจะให้มันแยก EQ นะครับบางทีนักดนตรีเขาอยากได้โทนฟังโทนในเสียงที่เขาชอบ แต่หน้า พี เอ มันไปไม่ได้ เราจะแยก EQ ยังไงนะครับ ก็โดยการทำ routing นะครับ routing input matrix ตัวนี้นะครับ อย่างผมทำช่อง W ไมค์ สอง ตัวนี้นะครับ ผมก็กำหนดเลยว่า W ไมค์ สอง เนี่ย แล้วก็ W ไมค์ หนึ่ง ที่เป็น ซี เอช สิบห้า สิบหก เนี่ย ให้มาออกที่ input ช่อง สิบหก ช่องเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะ double channel เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่ผมพูดเข้าไปเนี่ย มันก็จะ double channel อันนี้เราก็ออก พี เอ ไปปกตินะครับ เราก็คัด E ของ EQ ออก พี เอ ปกติ พอทีนี้เราจะมาทำ EQ ที่มอนิเตอร์เราก็กดที่ W ไมค์ หนึ่งครับ แล้วก็มาหน้า aux send แล้วเราก็ send มอนิเตอร์หนึ่งให้นักดนตรีนะครับ แล้วเราก็คัด EQ ทีนี้ EQ เนี่ยมันก็จะมาออกที่ aux อย่างเดียวนะครับ มันจะไม่ไปออกหน้า พี เอ เพราะว่าหน้า พี เอ เราไม่ได้เปิดไว้ตัวนี้นะครับอ่าโอเค อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ข้อเสียก็คือเปลือง Channel แหละ ข้อดีก็คือแยกอิสระไปเลย จะใส่เอฟเฟกต์จะอะไรที่ aux ที่ main ก็คือจะต่างกันแตกต่างกันไปเลยนะครับ ก็จะทำได้ในรุ่นที่เป็น XR สิบแปด เอ็ม อาร์ สิบแปด แล้วก็ ยู อาร์ ยี่สิบสี่ Soundcraft รุ่นใหญ่ๆ เอ็กซ์ สามสิบสอง อะไรไปเลยนะครับ รุ่นเล็กๆ ลงมาจะไม่มีฟังก์ชันนี้ให้นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ